สิ่งที่เกิดก่อนจะเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุ สิ่งที่เกิดหลังเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ จะมีหนึ่งมีสองนะธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุนี้พระองค์เรียกมันว่าอิทัปปัจจยตา หลักมันมีอยู่สี่บรรทัดแค่นั้นเองในพระสูตรนี้นะคืออิมัสมิงสติอิทังโหติ แปลว่า สิ่งนี้มีสิ่งนี้มี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป กฎนี้สี่บรรทัดแค่นั้นเรียกกฎอิทัปปัจจยตา เป็นกฎที่ทั่วโลกธาตุระบบชีวิตทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเทวดามนุษย์นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ตกอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์สี่อย่างนี้